นะคะ
<laughs> อะไร
สูง
ไม่แล้วร้อนร้อน
ร้อนมากค่ะนะคะคนเจ้าถิ่นนะคะ
ร้อนร้อนร้อนมาก
วันนี้มาเป็นผู้สาวขาเลาะนะคะ
ถนนหลักยิ่งกว่านี้เองนี่มันทางลัดเว้ย
ใช่ไหม
ลัดมากตอนนี้ขอบอก
รัดแค่ไหนเนี่ย
ลัดเยอะตั้งแต่โอ้โห อยู่กันตั้งแต่เจ็ดแปดปีแล้วเนี่ยยังไม่ยังไม่เปลี่ยนเลยเหมือนเดิมเป๊ะ หลุมทุกอันเหมือนเดิมเป๊ะ
นี่คือพ่อบอกว่าทาง
ทางเขาทำไงหน้าโรงเรียนอย่างเดียวไง
อ๋อทำแค่นั้นทำแค่นั้น
เออ โอ้แล้วดูหลุมสิบอกว่าอย่างสาวว่ายนะ
อ่ามีแต่กิเลนอะไรเงี้ย
ไม่ใช่ภาพตัดต่อนะครับผม ไม่
อันนี้อันนี้ไม่ได้เป็นหนังแอคชั่นนะคะ
ไม่ได้ตัดต่อ ไม่ได้มี stand-in นะฮะ
โอ้ยเสียงลมอาจจะ
ถามว่าทำไมไลฟ์สดตลอดเวลาเราไม่ได้เรียน
ไม่ได้เลียนแบบค่ะยิ่งกว่า